สวัสดีค่ะ วันนี้เตยมาแชร์เคล็ดลับ 3 วิธีที่ทำให้การอธิษฐานจิตของเราสำเร็จไวยิ่งขึ้น ซึ่งเตยก็นำมาจากการเก็บเกี่ยวในธรรมการศึกษามา แล้วก็การแนะนำจากครูบาอาจารย์นะคะ ที่ทำให้การอธิษฐานจิตธรรมดาของเราสำเร็จไวและก็ง่ายยิ่งขึ้น จะมีอะไรบ้างมาดูกันค่ะข้อ 1 ให้เราสมาทานศีลก่อนการอธิษฐานทุกครั้งนะคะ ใครถือศีล5ก็สมาทานศีล5ใครถือศีล8ก็สมาทานศีล8ถ้าอยู่ที่บ้านเนี่ยอาจจะสมาทานกับพระประธาน พระที่ห้อยคอก็ได้ หรือถ้าอยู่นอกบ้านค่ะ เราสามารถสมาทานในใจได้นะ อาจจะไม่ต้องเต็มรูปแบบเหมือนเวลาที่เราไปวัดนะคะอันธรรมยังปัญจสิกขาไม่ต้องขนาดนี้ก็ได้ ลองสมาทานในใจเช่นข้าพเจ้าขอสมาทานศีล5ปานาติปาตาเวรมณี อทินนาทานาเวรมณี
กาเมสุมิจฉาจาราเวรมณี มุสาวาทาเวรมณี และก็สุราเมรยมัชฌปมาทัฏฐานาเวรมณี
ก็ทำจนครบทั้ง 5 ข้อนะคะ เคล็ดลับข้อนี้ก็มาจากการที่ไปวัดทุกครั้งนะคะ เราลองสังเกตดูว่าพระเนี่ยจะให้เรารับศีลก่อนที่จะทำบุญเสมอ เพื่อตัวเราเนี่ยจะได้บริสุทธิ์ผ่องใส ภาษาธรรมะเขาจะเรียกว่าเป็นภาชนะรองรับบุญที่สะอาดนั่นเอง ถ้าภาชนะสะอาด พอน้ำฝนที่สะอาดลงมาเนี่ยมันก็สะอาดไปด้วยกันใช่ไหมคะ แต่ถ้าภาชนะที่เปรอะเปื้อนสกปรกพอน้ำมาใส่มันก็สกปรกไปด้วยทำให้คำอธิษฐานมีพลังมากขึ้น และใครที่สงสัยว่าเราจะสมาทานบ่อยๆเนี่ยเป็นอะไรไหม ไม่เป็นอะไรเลยค่ะทำบ่อยๆก็ยิ่งดี เราจะได้ทบทวนตัวเองทุกครั้งค่ะ ว่าเราเนี่ยตั้งใจที่จะไม่ไปเบียดเบียนใคร ถ้าเราทำผิดทำพลาดก็ให้เริ่มต้นใหม่ เหมือนการที่เราอาบน้ำทุกครั้ง เราก็รู้สึกสดชื่นขึ้นทุกครั้งใช่ไหมคะและที่สำคัญเป็นการนึกถึงบุญการรักษาศีลด้วยนะ ถ้าอธิษฐานจิตทีไรแล้วยังนึกถึงบุญที่ทำไม่ออก ก็ให้นึกบุญที่เรารักษาศีลนั่นแหละ เป็นต้นทุนแล้ว ข้อ 2 ช่วงเวลาที่ดีที่สุดในการอธิษฐาน เตยเคยทำคลิปบอกไว้แล้วว่า ก็คือช่วงที่พระให้พรนั่นเอง เพราะว่าเราก็เพิ่งทำบุญใหม่ๆ เราจะรู้สึกได้เลยว่าใจของเรามันจะปิติผ่องใสแล้วก็อิ่มเอิบ ถ้าอธิษฐานตอนนั้นก็จะสัมฤทธิ์ผลได้ไวนะคะ แต่ถ้าเราไม่ได้อธิษฐานหลังทำบุญ ขณะที่พระให้พรล่ะ จะทำยังไง ต่อไปหาเทปที่พระให้พรเนี่ยมาเปิดไหม ไปทันสมัยเทปคาสเซ็ตเลยนะ ไม่จริง ช่วงปลายแล้วนะคะ ก็ไม่เป็นไรนะคะ เราสามารถทำใจของเราให้นิ่งโดยการนั่งสมาธินั่นเอง นึกคำอธิษฐานให้เบาๆสบายๆ เหมือนเวลาที่เราฮัมเพลงขึ้นมาในหัว เขาเรียกว่าการอธิษฐานในสมาธินั่นเอง ใครที่เคยอธิษฐานแบบเข้มแข็งดุดัน เจ้าพระคุณขอให้ลูกช้างได้ในสิ่งนู้นสิ่งนี้ อันนั้นเราเอาไว้ปฏิญาณตนดีกว่า ลองมาอธิษฐานแบบนี้ รับรองว่าอาจจะได้ผลดีกว่าก็ได้ค่ะ และข้อ 3 เตยคิดว่าเป็นสุดยอดเคล็ดวิชาของการอธิษฐานเลยนะคะ ก็คือการอธิษฐานเป็นภาพนั่นเอง เราอยากได้อะไร เราอยากให้ชีวิตเป็นแบบไหน ก็นึกภาพเรามีสิ่งนั้น หรือว่าเราไปยืนอยู่ณจุดนั้น แล้วก็พยายามทำให้สำเร็จค่ะ ให้ทางใจแล้วก็ทางกายของเราเนี่ยไปพร้อมกัน เช่น ใจของเราก็นึกภาพว่า ขอให้เราเนี่ยทำธุรกิจการงานได้ดี ขอให้วันนี้เนี่ยค้าขายได้ร่ำรวย ภายนอกก็คือกายของเราเนี่ยก็ต้องขยันมุ่งมั่นแล้วก็อดทนด้วย ทั้งสองอย่างประกอบกัน รับรองว่าการอธิษฐานจิตเนี่ยสำเร็จไวแน่นอน แต่มีเพื่อนคนนึงเนี่ยที่มักจะอธิษฐานจิตเป็นภาพตลอดเลย ครั้งนั้นเขาก็อยากได้คอนโดนะคะ นั่งรถผ่านทุกวันแล้วก็อธิษฐานทุกวันเลย ขอให้เราเนี่ยได้มีเงินมาซื้อได้เป็นเจ้าของคอนโดห้องนี้จริงๆนะ และเขาก็ทำงานจนมีเงินมาซื้อคอนโด ได้เป็นเจ้าของมันจริงๆ หรือว่าเพื่อนอีกคนนึงเนี่ยที่มีน้องชายที่เกเรมาก อยากจะให้น้องชายเนี่ยได้บวชนะคะ จะทำยังไงดีจะชวนกี่ร้อยกี่พันครั้ง น้องชายก็ไม่สนใจสักที ทีนี้เขาทำบุญอะไรก็อธิษฐานเป็นภาพค่ะ ขอให้น้องชายเนี่ยได้บวชนึกเลยนะ น้องชายอยู่ในร่มผ้ากาสาวพัสตร์ห่มผ้าเหลืองได้เป็นพระจริงๆ เขาอธิษฐานแบบนี้ตลอดตลอดทุกวัน แล้วภายนอกเขาก็ยังชวนน้องชายสม่ำเสมอด้วย ในที่สุดน้องก็ได้บวชจริงๆนะคะ ครบแล้วทั้ง 3 ข้อที่เตยทำเป็นประจำแล้วก็อยากจะแนะนำนะคะ ทวนกันดีกว่า ข้อ 1 คือ ให้สมาทานศีลก่อนที่จะอธิษฐานทุกครั้ง ข้อ 2 อธิษฐานขณะที่ใจเรานิ่ง อาจจะเป็นการนั่งสมาธิแล้วก็นึกอธิษฐานแบบเบาๆ แล้วข้อ 3 การอธิษฐานเป็นภาพนั่นเองค่ะ ใครที่เคยทำนะคะ ลองคอมเมนต์กันมาดู หรือว่าอาจจะไปทดลองทำก็คอมเมนต์กันมาได้นะคะ ว่าผลเป็นยังไง ถ้าคิดว่าเรื่องนี้ดีแล้วก็มีประโยชน์ แชร์ให้เพื่อนของเราได้รู้นะคะ ถ้าไม่อยากพลาดกดติดตามช่องเป็นกำลังใจให้เตยด้วยนะคะ กับช่องเผือกสีขาวทั้งทาง Facebook แล้วก็ YouTube เลย วันนี้ลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ